วันนี้พาน้องๆมาออกกำลังกายที่สวน แล้วดูระยะทางเลย เนี่ยก็เล่นแบบช่วงอะไรอย่างเงี้ย มันใส่สบายมาก
ก่อนก็ยังให้พอๆกัน
ธรรมดาเคยแต่ตีอย่างอื่นนะดิ
ตีหัวคน
ครับ
<laughs> วันนี้ลากมาทำอะไรแต่เช้าครับเนี่ย
สวัสดีครับ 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 เพื่อนๆสี่ห้าทุกคนครับ
ครับ
วันนี้พาน้องๆมาออกกำลังกายที่สวนตั้งแต่เช้าเลย ขออนุญาตไม่ทำงานหนึ่งวันนะครับ พาน้องๆมาเที่ยว <laughs> วันนี้พี่ว่างๆอยู่แล้วก็ work from home ไง อยากจะนำหูฟังสองรุ่นนี้ Shokz Open Fit นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับก็เป็น OneOdio OpenRock Pro สองรุ่นนี้เป็นหูฟัง Open Ear ทั้งคู่ทรงเดียวกันนะครับ การใช้งานจะคล้ายกันมากๆ แต่ว่าต่างกันที่ราคา ตัวนี้อยู่ที่ประมาณ สามพัน กว่าบาท แต่ตัวนี้อยู่ที่ หกพัน กว่าบาท เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองดูว่าการใช้งานจริงเนี่ยแตกต่างกันมากน้อยขนาดไหน ตัว หกพัน กว่าบาทเนี่ยใช้ดีจนตัว สามพัน กว่าบาทเนี่ยเทียบไม่ได้เลยหรือเปล่า จะใช้งานลองใช้งานจริงก่อน แล้วเดี๋ยวสรุปให้ดูทีหลังว่าเป็นยังไง เดี๋ยวขอยืดเส้นยืดสายก่อน เพิ่งตื่น กล้ามเนื้อยังไม่ได้เลย
ไหนยืดหน่อยฮะ ปกติยืดนี้ยืดยังไงบ้างฮะ
จริงๆก็ยืดทั้งตัวนะ ร่างกายเวลาเราจะออกกำลังกายก็ต้องยืดทั้งตัวไปทางสาระซะแล้ว
เฮ้ยแล้วปกติยืดเองหรือมีคนยืดให้ฮะ
ก็ขึ้นอยู่กับบางโอกาส
<laughs>
ก็บางโอกาสมันก็ต้องยืดเอง
อ่า
บางโอกาสมันก็ต้องมีคนมายืดให้
<laughs>
มาตอนนี้นะครับผมก็ยืดเส้นยืดสายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เวลาผมมาวิ่งเนี่ยผมจะชอบเชื่อมต่อหูฟังกับนาฬิกา ซึ่งทั้งสองรุ่นนี้ไม่ว่าจะเป็น Shokz Open Fit หรือว่า OneOdio เนี่ยสามารถเชื่อมต่อกับนาฬิกาได้นะครับ เวลาวิ่งเนี่ยผมไม่ค่อยชอบพกแบบโทรศัพท์มือถือ เพราะว่ามันแบบเกะกะ เดี๋ยวไปดูเลยกันว่าการใช้งานสองตัวนี้จะเป็นยังไง ไป
อันนี้คือก่อนต้องไปด้วยไหม
ไปด้วยดี
โอเคงั้นเปลี่ยนเปลี่ยนกล้องก่อนงั้นอ่ะ
ทำไมอ่ะ เฮ้ย
มาพร้อมแล้วครับ
ไปวิ่งด้วยกันนะ
ได้
ก่อนวิ่งด้วยนะ
โอเค
อ่ะไป
เอ้ยใส่หูฟังกันดิ
เอาตัวไหนก่อนดีวะ เอาตัวนี้ก่อนดีกว่า Shokz ก่อนแล้วกัน เพราะว่าราคามันสูงกว่า
โอเค
จะได้ลอง feeling ว่ารวมๆแล้วของแพงมันแบบ feeling เป็นประมาณไหน อย่างแรกก่อนเลย เนี่ยมันกล่องเล็กที่ชอบนะ กล่องเล็ก
นะ
เพราะส่วนใหญ่หูฟังแบบพวกหูฟังออกกำลังกายที่ผ่านๆมาพวกที่มีก้านอย่างเงี้ย กล่องแบบโอ้เบลอเทอร์เลย แต่นี่ทั้งสองอันสองตัวนี้คือแบบโอ้ค่อนข้างกระทัดรัดกว่าเมื่อก่อนมาก โอเคไปลองไปวิ่ง
ให้พี่เช็คถือแล้วกัน
ไอ้ คือปกติแล้วนะ แค่มาวิ่งก็ลำบากแล้ว นี่แม่งต้องวิ่งไปแล้วถือไป นี่นะครับ เราก็อยู่กับน้องกรณ์นะครับ แล้วก็น้องบิ๊กนะครับ ผู้ช่วยนะครับ ไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนเลย
เออแต่เราไม่เคยทำคลิปแบบออกมาแบบนี้เลยนะ
ไม่เคย ใครจะมาทำวิ่งไปถือ GoPro ไปไม่มีหรอก <laughs> คือเรามาลองให้เพื่อนๆดูไง มันก็ต้องประมาณนี้แหละ
อ่าใช่เราจะได้เห็นการใช้งานจริงนะว่าเป็นไง
นะ เออว่าจริงๆแล้วเราแบบไม่ได้เมคอะแล้วดูระยะทางเลย นู่น มองแทบไม่เห็นไหนจุดจบวะเนี่ย
กะวิ่งเอาเหนื่อยจริงอ่ะ
นี่วิ่งเอาเหนื่อยจริงเลยวันนี้
ไปยังอ่ะ
วิ่งเลยวะล่ะ
ได้ปะ
อ่ะไป ก็ จากที่ผมได้ลองใส่เอ่อ Shokz Open Fit มาแบบ เนี่ยวิ่งมาสักระยะหนึ่งนะก็ รู้สึกว่าตัวนี้มันจับความรู้สึกได้คือเรื่องความสวมใส่แบบสบายก่อนเลยอย่างแรก วัสดุที่ตรงก้านหูฟังเขาอะมันเป็นแบบนุ่มๆหน่อยนะ เหมือนมันมันไม่ค่อยแบบไม่ค่อยเป็นพลาสติกอะใส่วิ่งค่อนข้างสบาย อันนี้คือ feeling แรก จริงๆแทบไม่รู้สึกเลยว่ามีอะไรเกาะหูอยู่ ก้านเกี่ยวหูมันทำดีมากอะเออ
แล้วตอนวิ่งมันรู้สึกคลอนคลอนบ้างไหมพี่เช
ไม่นะ หรือว่าเป็นเพราะพี่วิ่งไม่เร็วมากหรือเปล่าไม่รู้นะใส่วิ่งได้ปกติอ่ะมันไม่ได้รู้สึกว่ามัน
อ๋อ
เฮ้ยทำไมมันขยับหรืออะไรอย่างเงี้ยเออประมาณนั้น โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนหูฟังไปอีกตัวหนึ่งบ้างเมื่อกี้ใช้ Shokz Open Fit อยู่นะครับ ก็เดี๋ยวต่อไปจะเป็น OneOdio OpenRock Pro อ่า
เยดอ
เดี๋ยวขอต่อนาฬิกาแป๊บนึง นี่ไง พอต่อเพลงแล้วหน้าตามันก็จะเป็นประมาณอย่างเงี้ยเห็นปะ
อืม
เออมันก็สามารถแบบเลือกควบคุมเสียงควบคุม library เพลงได้ อันนี้คือเพลงที่พี่โหลดทิ้งไว้ แบบมันก็จะเป็น playlist อะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย ก็ยัดไว้ในนี้ แล้วเราก็ไม่ต้องไม่ต้องพกโทรศัพท์แล้ว หูฟังบลูทูธสมัยเนี้ยมันสามารถแบบเชื่อมต่อกับนาฬิกาได้แล้วไง
อืม
เออ แล้วสองตัวนี้ก็รองรับการเชื่อมต่อ พี่ก็เลยชอบเอามาใช้วิ่ง เดี๋ยว
เราลุยกันต่อ
ไป โอเค มา เดี๋ยวลองใส่ OneOdio OpenRock Pro วิ่งดีกว่า ไป เฮ้ย อุ้ย อันอันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าหูฟังหล่นนะครับ มือผมไม่ปัดโดน <laughs> โอเค
แล้วนอกจากวิ่งพี่เช็คออกกำลังกายอะไร
ก็มีออกกำลังกายในร่ม
เฮ้ย
<laughs> วิ่งวิ่งลู่วิ่งในร่ม
อ๋อ
แล้วก็มีพวกฟิตเนส cardio อยู่ที่บ้านเบาๆ อะไรอย่างเงี้ย โอเค ก็หลังจากที่ลองใส่ OneOdio OpenRock Pro มาสักพักหนึ่งก็รู้สึกว่าการสวมใส่ใกล้เคียงกันมาก แต่ว่าแต่ว่า แต่ว่าเหนื่อย แต่ว่าต่างกันที่วัสดุ OneOdio OpenRock Pro เนี่ยจะมีความเป็นแบบเหมือน feeling พลาสติกมากกว่า Shokz อ่ะมันจะมีความเป็นยางๆ นุ่มๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าการสวมใส่ไม่ได้ไม่ได้แบบว่าเจ็บหูหรืออะไรอย่างงี้นะ
อ่า ก็แน่นเหมือนกัน
เออมันแน่นเหมือนกัน แล้วก็วิ่งแล้วก็ไม่ได้ด็อกแดกพี่ว่าก็ถ้าเรื่องการสวมใส่อะแทบไม่ต่างกันเลย ใช้งานได้ feeling เดียวกัน ใส่สบายแล้วก็ยังได้ยินเสียงรอบข้าง นี่ก็คือการใช้งานรวมๆของการออกกำลังกายที่สวนนะ หูฟังสองตัวนี้ก็จะเป็น feeling ประมาณนี้ก็เดี๋ยวต่อไปเนี่ยผมจะขอตัวกลับบ้านไปเปลี่ยนเสื้อผ้าไปอาบน้ำทำงาน work from home ก่อน แต่ว่าวันนี้ผมมากับน้องกรณ์ด้วยไงแล้วก็น้องบิ๊กด้วยซึ่งน้องกรณ์เนี่ยไลฟ์สไตล์เขาจะแหวกแนวนิดนึงพวกตีกอล์ฟอะไรอย่างเงี้ยเออ
คุณโปร
โปรกรโปรกรเดี๋ยวก็อาจจะมีไปที่สนามกอล์ฟด้วย
<laughs>
จะให้น้องกรเนี่ยลองลองใช้งานด้วยลองใส่หูฟังทั้งสองตัวดู แล้วลองเปรียบเทียบกันดูว่า feeling จะได้แบบใกล้เคียงของผมหรือเปล่าประมาณนี้
โอ
โอเคเดี๋ยวไปดูกันครับ
้ นะครับตบกล้องกันตบกล้องปิดแวว
โอเคครับ นี่ก็คือเสียงไมค์ของ Shokz OpenFit นะครับ ก็สำหรับในสถานที่สวนสาธารณะนะครับ ที่มีเสียงรถเสียงรบกวนอยู่บ้างนะครับ ก็เสียงไมค์ก็จะได้ประมาณนี้ครับฮัลโหลเช็คหนึ่งสองสามสี่ฮัลโหลเช็คหนึ่งสองสามสี่สวัสดีครับ test test โอเคครับ นี่คือเสียงไมค์ของ OneOdio OpenRock Pro นะครับ ก็สำหรับในสถานที่ในสวนสาธารณะนะครับ ที่มีเสียงรถเสียงรบกวนอยู่บ้างนะครับ ก็เสียงไมค์ก็จะได้ประมาณนี้ครับ ก็ฮัลโหลเช็คหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่สวัสดีครับฮัลโหลเช็คหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ โอเคครับ ก็ตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวก่อนอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าผมก็อาจจะมีแบบ bodyweight นิดหน่อย ปกติก็จะทำประมาณนี้ บ้านอาจจะรกๆหน่อยนะครับ อยู่คนเดียว
แฟนไปไหนอะครับ
เฮ้ย ใครแฟนอะไร
เอ้ย
เดี๋ยวผมจะลองใส่ Shokz OpenFit ตัวนี้เล่น ฮะ เดี๋ยวผมจะลองใช้ Shokz OpenFit ตัวนี้ลองเล่น bodyweight ลองยกเหล็กดูนะครับ ว่าแบบการสวมใส่อะไรเงี้ยจะแบบเข้ากันไหมนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวก็มาลองยกเหล็กกันดู อึ๊บ ปกติผมไม่ได้เล่นอะไรมากนะ ผมก็แค่แบบกลับมาจากวิ่งก็อาจจะมีแบบแค่ยกเอาแรงแขนนิดๆหน่อยๆนะครับ
แล้วมีท่าอื่นอีกปะ
ท่าอื่นปกติแบบไปยกข้าวสารอยู่ไง
แบกขึ้นหลังงี้
เออแบกขึ้นหลังอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยก็เล่นแบบช่วงอะไรอย่างเงี้ย นี่ได้ส่วนไหนยังไม่รู้เลย
หัวไหล่หัวไหล่
อ๋อหัวไหล่เหรอเฮ้ยคุณรู้นี่
หัวไหล่ เฮ้ยแต่ก่อนสายเวทอยู่แล้วครับ
อ๋อ โอเคเหมือนแค่พอ cardio ข้างนอกมาแล้วก็อยากแบบได้ bodyweight จริงๆ หูฟังแบบออกกำลังกายประมาณเนี้ย หูฟังอะไรก็ใช้ได้นะ แต่ตอนเนี้ยเสียงกูสั่นแล้ว <laughs> เดี๋ยวลอง Open Lock ให้ดูอีกอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ก็ลองเปลี่ยนมาใช้เอ่อ OneOdio OpenRock Pro บ้าง ถ้าเกิดไลฟ์สไตล์แบบแค่เนี้ยที่แบบมายก weight training หรือว่าใส่วิ่งออกกำลังกายก็คล่องตัวดีนะ เออ แต่ว่าเนี่ยเนี่ยเห็นป่ะ มันก็ไม่ไม่ได้หลุดจริง ๆ อืม
งี้แสดงว่าถ้าแบบแค่ออกกำลังกายในฟิตเนสแบบยกเหล็กเล่นเครื่องอะไรพวกนี้ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรเนาะ
อืม สบายไม่ไม่น่ามีปัญหาเพราะขนาดที่เราไปวิ่งที่สวนมาเมื่อกี้มันยังแบบเขย่าอะไรเยอะอย่างเงี้ยมันยังแบบเออมันก็เกาะหูสบาย
อืม
พี่ว่าทรง Open Ear ก็เป็นอีกอีกตัวเลือกหนึ่งสำหรับคนที่แบบเอออยากหาเทคโนโลยีใหม่ๆ
อ่า
ลองดูซิอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะตอบโจทย์
โอเค
ก็จริง ๆ ก็เดี๋ยวหลักๆก็ประมาณนี้ เดี๋ยวผมขอไปแบบชำระร่างกายเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน แล้วเดี๋ยวพาไปดูก่อนตีกอล์ฟ
ทำงานกันเลยทำงานกัน
เฮ้ย ลืมลืม <laughs> ทำงานก่อนครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ขอนั่งเคลียร์งานนิดๆหน่อยๆก่อนแล้วเดี๋ยวก็เดี๋ยวจะพาออกไปดูก่อนลองแบบไลฟ์สไตล์แบบพวกโปรกอล์ฟหูฟังทรง open ear จะไหวไหม ประมาณนี้ ไป
แวม
โอเคครับ เพื่อนๆก็นั่งเคลียร์งานมาสักระยะหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าคล่องตัวมากขึ้นแล้ว ก็งานเริ่มโล่งแล้วก็ยังใช้หูฟังตัวนี้แหละ นั่งใส่ฟังเพลง แล้วก็ใส่ประชุมงานไปด้วยนะครับ ที่เมื่อกี้ลองใช้คุยงานอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าตัวหูฟังสามารถใช้คุยแบบคุยงานได้เหมือนหูฟังแบบพวกที่เน้นไมค์ชัดๆได้ ได้ดีเลยแหละ
อืม
คือคุยรู้เรื่องอ่ะไม่ต้องห่วงเรื่องแบบว่าเสียงจะไม่ชัด เมื่อกี้ได้มีโอกาสได้ลองสองตัวเลย เท่าที่ผมจับสังเกตได้นะ ถ้าจะเอาความชัดของเสียงเสียงพูดอ่ะผมว่าตัว Shokz Open Fit อ่ะตัว หกพัน กว่ายังทำได้ดีกว่า หมายถึงว่าเป็นธรรมชาติของเสียงพูดที่ดีกว่า เสียงมีความทุ้มลึกที่ดีกว่าอะไรประมาณนี้แต่ว่าถ้า
อืม
OneOdio ที่ผมใส่อยู่เนี่ยเสียงผมอาจจะบางลงนิดนึง แต่ว่าผมกลับประทับใจในเรื่องแบบการตัดเสียงรบกวนรอบข้างที่ดีกว่า เดี๋ยวเพื่อนๆอาจจะแบบย้อนไปดูคลิปเสียงที่ที่แบบที่สวนก็ได้ การตัดเสียงรบกวนรอบข้างอ่ะมันน่าจะดีกว่า เรื่องการสวมใส่เนี่ยผมบอกว่าดูทรงแล้วเหมือน Open Ear นะมันจะเป็นแบบหูฟังออกกำลังกายใช่ไหม แต่ว่าเท่าที่พี่ลองมาเนี่ยพี่รู้สึกว่าจริงๆแล้วการทำงานนั่งทำงานแบบเนี้ยก็เหมาะมากๆเลย มันใส่สบายมาก มันโปร่งแบบมันโปร่งมากกว่าหูฟัง earbud อีกอะ
มันไม่มีอะไรที่เข้าไปในหูเราเลยนะใช่ไหม
ใช่มันไม่ต้องมีอะไรเข้าไปในหู ตอนแรกพี่ก็คิดอย่างนั้นว่ามันจะน่าจะรำคาญ
อืม
แต่พอใช้ไปแบบสักระยะอะเราชินกับมันหรืออะไรเงี้ย พี่ว่ารู้สึกว่ามันมันใส่สบายแล้วก็ไม่ได้รู้สึกรำคาญเลย ก็
อ้าวเคลียร์งานเสร็จงี้ก็ ว่างแล้วดิครับ
ยังไม่ว่าง เดี๋ยวขอเคลียร์งานอีกแป๊บนึง
อ๋อจะได้ไปตีกอล์ฟเมื่อไหร่นะ
เออ เดี๋ยวคนรอรอพี่เคลียร์งานก่อนแป๊บนึง
เออ <laughs> โอเค
สวัสดีครับ นี่คือเสียงของ Shokz Open Fit นะครับ ในสถานที่แบบในห้องทำงานนะครับ ก็เสียงไมค์ก็จะได้ประมาณนี้ครับ ฮัลโหลเช็ค หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ สวัสดีครับ นี่คือเสียงของไมค์ OneOdio OpenRock Pro นะครับ ในสถานที่แบบห้องทำงานนะครับ เสียงไมโครโฟนก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ฮัลโหลเช็ค หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่โอเคครับ ตอนนี้ก็เคลียร์งานอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะลองไปตีกอล์ฟดู ใส่หูฟังตรง Open Ear ตีกอล์ฟด้วย ดูดิว่ามันจะเป็นแบบว่ารองรับกับกิจกรรมการตีกอล์ฟได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย เดี๋ยวลองให้น้องกรณ์เขาลองใส่ให้ดูด้วย
ได้เลยครับ
ให้กรณ์ลองสอนกอล์ฟซะหน่อย
เออ
ธรรมดาเคยแต่ตีอย่างอื่นนะดิ
ตีหัวคน
ครับ
เอ้ย
นี่
คนอะไรมันจะหล่อขนาดนั้น
เออมันแน่นอนอยู่แล้ว แล้วกรณ์เป็นไงตีกอล์ฟมา กี่ปีละ
โอ้ยังไม่ถึงปีอะ
เดี๋ยวลองให้ใส่หูฟังด้วยนะ แล้วตีไปด้วยว่าเป็นไงรอดไหม
ได้ เออเวลาก่อนไปตีกอล์ฟอะเห็นหลายคนเลยนะแบบว่าเขาชอบใส่หูฟังเวลาแบบตีกอล์ฟอะก่อนก็ไม่เคยใส่หูฟังตีกอล์ฟเลย
เออ ใช่
ส่วนปกติก่อนใช้ AirPods สามอะก่อนไม่กล้าใส่ตีกอล์ฟเวลาหันแบบเนี้ยกลัวมันหลุดใช
กลัวมันจะหลุดเบี่ยงหลุดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
่
แต่พี่ว่าถ้าถ้าไอ Open Ear สองตัวนี้น่าจะน่าจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนั้นมั้ง เพราะมันมันคล้องหูอยู่
อ่า
แต่ก็ไม่แน่ไม่แน่
ใช่
เดี๋ยวลองดู เดี๋ยวลองดูก่อนละกัน
ได้ครับ โอเค
โอเค
เดี๋ยวไปเจอที่สนาม พร้อมสุดๆเชื่อไม่เคย happy ขนาดนี้มาก่อนกับการทำงานตีกอล์ฟบ่ายสามโอ้โห
นี่ ตีกอล์ฟบ่ายสามนะครับพี่วี
ไม่เคยพร้อมขนาดนี้มาก่อน
นี่เดี๋ยวเรามาติดตามดูโปร โปรกรนะครับว่าจะเป็นไง
ขอ warm ก่อนนะ
หมายถึง warm อะไร warm คอหรือ warm อะไร
สั่งเลยปะ
เฮ้ย
โอเคเดี๋ยวเราจะมาลอง Shokz Open
Open Fit
Open Fit
นี่
ตีกอล์ฟกันดู
นี่ลองดู
อันนี้เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่กรใส่หูฟังทรงเนี่ยไม่เคยใส่มาก่อนเลย
เฮ้ยมันก็เฮ้ยมันก็เข้าดีมันก็เข้ากับลุคเองดีนะ
ได้ปะ
นี่
เสียวเสียว
ไม่ต้องเสียวถ้าล่วงก็ให้มันรู้ไปเลย
ดี
ดีใช่ไหม
ดีนะแต่แบบมันจะมีความขยับนิดนึงอะ
แต่ว่าก็ยังอยู่ที่หูอยู่
ใช่เหมือนตอนใส่แรกๆอะมันจะมีความกังวลว่า
มันจะหลุดหรือเปล่าอะไรเงี้ยเหรอ
เออมันจะหลุดหรือเปล่าอะไรนะแต่เหมือนแบบพอตีไปสักหน่อยนึงอะ
อ่าฮะ
เริ่มมั่นใจแล้วว่ามันไม่หลุดแน่นอน
อ่าลองลองเปลี่ยนรุ่นดิลองไป
ลองเป็น Open Lock ดูโอเค
Open Lock มั่งอ่า
ถูกไหม
ถูกถูก
โอเคอ่ะลองดู
โอเคลองดูทีนี้เป็น Open Lock Pro นะครับ นี่ พี่ว่าโอเคนะการใส่หูฟังทำกิจกรรมสักอย่างที่แบบ movement ขนาดนี้แล้วมันแบบมันยังอยู่ที่หูอะ
อืม ยังอยู่ ความรู้สึกได้ถึงความต่างนิดหนึ่ง Open Lock อะสำหรับกรกรรู้สึกว่ามันกระชับกว่าอ่ะเหมือนอย่าง Shokz อะตรงนี้มันจะมีความบาง Open Lock มันจะมีความหนา มันกระชับกับกรแต่ว่า
อ๋ อ
มันจะเสียตรงที่ Open Lock มันจะมีน้ำหนักที่เพิ่มมากว่า Shokz แบบ
ก็ก็ก็ค่อนข้าง make sense เพราะว่าหูฟังไอไอ Shokz Open Fit ตัวเนี้ยมันมันเล็กกว่า
อ่าใช่
ใช่
แต่ว่ากรก็ยังให้พอๆกันเหมือนได้อย่างเสียอย่างใช่ก็รู้สึกว่ามันอยู่แบบขนาดแบบเหวี่ยงแรงซัดเต็มวงอะไรแบบเนี้ยก็ยังรู้สึกว่ามั่นใจอ่ะทีนี้ตาพี่เช็คแล้ว
ไม่ได้ต่างกันมากใช่ไหม อืม จ้ะ
<laughs>
ก่อนไอ้เหี้ยคนดูคนเต็มเลยแล้วให้กูตีกอล์ฟไม่เป็นมาตีได้นะ อย่าเลยเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวลองให้ก่อนลองตีลองซ้อมไปเรื่อยๆเลย
อ่าได้
แล้วเดี๋ยวค่อยมาสรุปกันอีกทีว่าอ่ะสรุปแล้วเป็นตัวไหนตัวไหนผลอาจจะเปลี่ยนก็ได้
ได้ โอเคได้
โอเคเดี๋ยวไปดูกันครับ
ครับผม
เป็นไง หลังจากที่ลองใช้ตีมาสักพักแล้วรู้สึกว่าชอบตัวไหนมากกว่ากันอืม
พอได้ลองหลายๆลูกแล้วก็เออรู้สึกว่า Open Lock เข้าหูก่อนมากกว่าแล้วก็เป็นคนหูแบบหูใหญ่ด้วยมั้ง
อืม อ๋อหูใหญ่โอเค
อ่าก็เลยรู้สึกว่าตัวเนี้ยตอบโจทย์ก่อนมากกว่า
แล้วใส่นานๆก็ยังสบายอยู่ใช่ไหม
เออยังสบายเออแต่ก่อนชอบสิ่งนี้คือพอตีไปเรื่อยๆอ่ะกลายเป็นรู้สึกว่ามันเหมือนเราไม่ได้ใส่หูฟังอยู่
อ่า
เพราะเหมือนเรายังได้ยินเสียงทุกอย่างแล้วก็มันไม่ได้มีอะไรยัดเข้าไปในหูมันเลยรู้สึกว่าสบายถ้าแบบที่ก่อนลองใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้แต่ว่าเดี๋ยวให้พี่เช็คสรุปให้ทุกคนฟังดีกว่าว่า overall โดยรวมแล้ว
อืม ในมุมในมุมพี่แบบ overall แล้วพี่เห็นว่าเป็นยังไงอะไรประมาณนั้นใช่ไหม
อ่า ใช่ใช่
อย่างนั้นเดี๋ยวตอนสรุปเดี๋ยวพี่ขอไปที่บ้านดีกว่าที่นี่มันเสียงแบบมันค่อนข้างดังไปหน่อยแบบเออเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ครับ งั้นเดี๋ยวให้ฝากพี่เช็คสรุป
อ่าเดี๋ยวพี่สรุปให้โอเค
เดี๋ยวมาตีกอล์ฟต่อก่อน
โอเคเอามือปิดกล้องหน่อยมือปิดกล้องหน่อย
ฮัลโหล
โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ที่แบบผมได้ลองไปลองใช้งานมาทั้งหมดนะครับ กับหูฟัง Open Ear ทั้ง สอง รุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Shokz Open Fit กับ OneOdio OpenRock Pro ทั้ง สอง รุ่นนี้เป็นหูฟังทรง Open Ear เหมือนกัน หลังจากที่ได้ลองใช้งานมาจริงๆเนี่ยทั้งวันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นออกกำลังกาย หรือจะเป็นการใช้งานนั่งทำงานคุยโทรศัพท์meeting บ้าง รู้สึกได้ว่าไอ้ระหว่างตัว หกพัน กว่าเนี้ยกับตัว สามพัน กว่าเนี้ยไอ้ตัว สามพัน กว่าเนี้ยสามารถใช้งานได้แบบค่อนข้างใกล้เคียงกันมากๆเลย แต่ว่าให้ลงลึกถึง detail จริงๆเนี่ยอาจจะมีในบางแบบมุมที่แบบ feeling อาจจะต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นอย่างแรกเลยวัสดุหรือว่าดีไซน์ ผมว่าในเรื่องดีไซน์เนี่ยขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนเลย แต่สำหรับผมเองเนี่ยถ้าความชอบเลยนะ จะชอบแนวแบบนี้มากกว่า ก็คือมันจะมีความกระทัดรัดความธรรมดา แต่ว่าถ้าใครที่ชอบแบบความล้ำสมัยอะผมว่ายังไงตัวเนี้ยก็ตอบโจทย์กว่า Shokz ในเรื่องของวัสดุผมมองว่าของ Shokz เนี่ยพวกเรื่องหูฟังหรือว่าเรื่องกล่องเนี่ยมันจะมีความเขาเรียกว่าใช้วัสดุที่ดูแบบพรีเมียมกว่านิดนึง ก็สมเหตุสมผลครับ แต่สำหรับวัสดุของ OpenRock Pro เนี่ยผมต้องบอกว่าต้องยอมรับว่าถ้าความพรีเมียมเนี่ยอาจจะสู้เรื่องความพรีเมียมของวัสดุไม่ได้ในเรื่องของชิ้นส่วนที่มันอาจจะเป็นพลาสติกแข็งแบบเยอะกว่า ในส่วนต่อมาเป็นเรื่องของพวกไมโครโฟน ผมสรุปให้คร่าวๆเลยแล้วกันว่าตัว Shokz เนี่ยจะมีความทุ้มของเสียงที่ลึกแน่นนุ่มมากกว่า แต่ว่าการตัดเสียงรบกวนเนี่ยผมว่าตัว Shokz เนี่ยจะทำได้ไม่ไม่ดีเท่าเท่า OneOdio OpenRock Pro แล้วต่อไปเป็นเรื่องของคุณภาพเสียง ผมมองว่าถ้าเทียบในมุมมองของหูฟังที่เป็นทรง Open Ear เนี่ยผมมองว่า สอง ตัวนี้คือรายละเอียดเสียงดีมาก แต่ว่าความแตกต่างของ สอง รุ่นนี้ของ Shokz เสียงเบสอาจจะมีความเสียหายไปบางส่วน เสียงเบสอาจจะมีความแบบแตกพร่ามัว ในขณะที่เราแบบเปิดเลเวลเสียงดัง แต่สำหรับ OpenRock Pro เนี่ยผมไม่เจอไม่เจอในเหตุการณ์ที่แบบเสียงเบสพร่ามัว ซึ่งเสียงเบสเนี่ยก็มีความเป็นลูกเป็นมวลที่แบบมี Impact แรงปะทะที่ดีด้วย ถ้าเรื่องเสียงอ่ะถ้าให้ผมฟันธงนะ ผมรู้สึกว่า OpenRock Pro ตัวนี้ถูกหูผมมากกว่า ส่วนเรื่องการใช้งานรวมๆ พวกการเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน ผมมองว่า Shokz ได้เปรียบ เพราะว่ามีแอปพลิเคชันที่สามารถเชื่อมต่อได้ มีการเชื่อมต่อในแอปพลิเคชันที่ครบครัน ปรับตั้งค่าหูฟังต่างๆ ได้ปรับ อี คิว เสียงได้หลายแบบ ในส่วนของ OpenRock Pro เนี่ยตอนนี้ยังไม่สามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันได้ อาจจะต้องรอว่าทางแบรนด์เขาอาจจะมีการพัฒนามาเพิ่มขึ้นหรือเปล่า อันนี้ต้องรอ ผมฟันธงอีกทีแล้วกันในเรื่องของราคาสำหรับ Shokz Open Fit เนี่ยมาในราคาที่ประมาณ หกพัน กว่าบาท กับ OpenRock Pro ที่มาเพียงแบบ สามพัน กว่าบาท การใช้งานของทั้ง สอง รุ่นนี้ผมต้องยอมรับว่าจริง ๆ แล้วตัว สามพัน กว่าบาท สามารถให้การใช้งาน feeling โดยรวมที่แบบสู้ Shokz Open Fit ได้เลย โดยรวมถ้าเกิดคุณจะหาหูฟังทรง Open Ear ที่การใช้งานครบครันรอบด้าน แล้วก็มีความคุ้มค่าราคาประหยัดกว่าตัวแพงๆอ่ะผมมองว่า OpenRock Pro ตัวนี้ก็ตอบโจทย์ได้ดีแน่นอน แต่สำหรับ Shokz Open Fit เนี่ยคุ้มค่ากับ หกพัน บาทที่ต้องเสียแน่นอน เป็นตัวเลือกแล้วกันถือว่า Open Lock Pro ตัวนี้เป็นตัวเลือกสำหรับคนที่ไม่สามารถแบบไปถึง Shokz Open Fit ตัวนี้งบจำกัดกว่าก็ผมแนะนำว่า Open Lock Pro ก็ตอบโจทย์สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครที่แบบชื่นชอบก็ขอให้กดไลค์กด Subscribe พวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน สี่สองห้า Audio ด้วยนะครับสำหรับใครที่แบบต้องการหูฟังดีๆ หรือว่าอยากลอง test ลำโพงบางรุ่นที่แบบเพิ่งออกมาในตลาดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถติดตามได้ที่เพจ สี่สองห้า Audio หรือว่าเว็บไซต์ สี่สองห้า DEGREE นะครับ รีวิวชัดคัดของดีสั่งง่ายส่งไวได้ของชัวร์ครับ ไป
เย้